อ่ะเริ่มประจำการแล้วเด้อพี่น้อง ได้ปะ อ่ะคันนี้คันนี้ก็มาแล้วนี่ บ่มันใส่บ่เขาเดินนาเขาตรงๆเขาเขาตรงๆไหม มีดฟันใดนั่นนะมีดฟันใดอ้อยทางหมอน้ำเล่น มีดไหม
บ่ใช่ก็บ่ได้ บ่ต้องหลายจากของคันเนาะ แต่ใครมันหลุดฝาท้ายมันสิตำไฟตาแตกบ่ล่ะ
แม่น เอาเขาเลี่ยมเดียวนะ เอาเหลี่ยมทั้งหมุนเขา ค่าค่ากันแท้ติเขาบ่ได้ติ
ไถกันแท้ไถกันไถกันแท้
แท้กับไถกันแท้เลยแล้วเนาะ ย่าใน ลำอ้อยแล้วทางไฟตาแตกเล่น
มันมันนี่แหละก็สูงเนาะ
แม่นเหลี่ยมมันแล้วจังบ่มันจังเออ คันหนึ่งเขามุมทั้งหมดนะรถคีบเขามุมทั้งหมดพร้อม เสื้อสามพลังบวกเข้าไปหั่น
เพิ่นไถกันแท้ขึ้นไถกันแท้ไปก็ได้ไถมันกว้างๆ มันยกได้ประตูแต่ยกได้ไปสักศอกทำนี่พอดีนะ
แม่นคันมันคันมันตีงตัวอะไรมันก็สิไปเด้อมันคันมันคันมันมิดออกตัว
เดี๋ยว ดันเข้ามาเลยทางหัวมันมันเป็นหยังดอกกันนั่น ถ้าแกเพิ่นบ่ว่าดอก
ห่วย <laughs> ห่วยว่าจะตัวแก่ว่า <laughs> บ่วางได้ติ
พอมันงอแล้วได้ตัวนั้นมันงอแล้วล่ะ
อืม แล้วสิต่อสู้อีกติ
บ่เป็นก็สิมีเอาคันนั้นมาเอียงที่เฮียน
อืม มือติรถไถติ
ใช้จอดเป็นเฮียนอยู่
เอาสามพลังบวกใส่เบิ่งดูเป็นได อ่าเตรียมพร้อมแล้วเด้อลูกพี่ข้างหลังสอง ข้างหลังสองข้างหน้าหนึ่ง เอาท่าเหมาะๆ ไม่รู้เขาจะไปถ่ายมุมไหนเดี๋ยวถึงจะเห็นหมดทั้งสามคันเลย เดี๋ยวจะหามุมก่อน หามุมหาเหลี่ยมก่อน โอ้เดี๋ยวมันกินรอดเลยลูกพี่ นี่เป็นเหลี่ยมแบบแมบเลยเนาะ เอ้ยสามพลังสามพลังบวก เอามุมนี้แหละค่อย อ่ะ ไปประจำการ ประจำการประจำการ ประจำตำแหน่งเลย ตึงโซ่ก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยพอพอพอ ทีเดียวอยู่เลยนะพี่น้อง อืมไม่รู้ภาพเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี่มัวแต่โบกรถ ไปเกี่ยวว่า ของมันแรงเนาะ เรียบร้อย อ่าจบภารกิจเรามาดูมาดูผลงาน น้ำพลังบวก สิ่งพลังบวก มีน้ำบอกน้ำมาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลย เมื่อกี้โซ่โซ่มันไม่ยาวนะพี่น้องสองรอบแรกโซ่ไม่ดีถ้าโซ่มันดีมันจะขึ้นอยู่ เอารถไถเข้ามาแล้ว เรียบร้อยแก้ว ก็แก้วออกไปนิดนึงด้วยเหรอพี่น้อง จบภารกิจผมแล้วคลิปนี้ไม่ยาวนะพี่น้องนะขึ้นง่ายๆเลย ขอให้พลังพอ มีพลังพอแป๊บเดียว เอาไงดีเอาไงต่อ ไปไปไหน เอาไงกันไม่วุ่นวายแท้ สำหรับคลิปนี้ไม่ยาวนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลูกพี่แกจะไปแล้วขึ้นเรียบร้อยแล้วผมก็ไปแล้วไปทำงานผมก่อน